ชุดวิชาโทค่ะคือกลุ่มวิชาเพิ่มเติมเนาะที่ให้นักศึกษาเนี่ยค่ะสามารถเลือกเรียนได้เพิ่มเติมจากตัว major หรือสาขาวิชาเอกของนักศึกษานะคะเรียกง่ายๆก็คือเป็นเหมือนกับ กลุ่มวิชารองเนาะสาขาวิชารองโดยที่จะช่วยนักศึกษาในการขยายขอบเขตความรู้นะคะเพิ่มโอกาสต่อยอดเนาะทักษะแล้วก็อาชีพต่างๆในอนาคตได้โดยตัว Minor เองนะคะก็จะประกอบด้วยกลุ่มวิชาที่รวมกันไม่น้อยกว่า15หน่วยกิตนะคะแล้วก็มีเงื่อนไขต่างๆโดยสามารถเลือกเรียนได้นะคะบาง minor สามารถเลือกเรียนได้ตั้งแต่ชั้นปีที่1เนาะบาง minor ก็อาจจะต้องเรียนในตัวสาขาวิชาเอกหรือ major มาบางส่วนก่อนแล้วถึงจะเลือกลงทะเบียนเรียนได้ในช่วงชั้นปีที่2และปีที่3ตัว minor เองเนี่ยค่ะแต่ละชุดวิชาเราจะออกแบบมาร่วมกับสถานประกอบการค่ะภาคอุตสาหกรรมต่างๆแล้วโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมที่ตอบสนองต่อ S-curve ทั้งหลายนะคะตัวกลุ่มของอาจารย์เองที่มาร่วมกันออกแบบ minor เนี่ยนะคะก็จะเป็นอาจารย์ที่มาจากสาขาวิชาเอกต่างๆแล้วก็ออกแบบเป็นตัวชุดวิชาโทหรือ minor ที่บูรณาการในการข้ามศาสตร์ข้ามหลักสูตรนักศึกษาก็จะได้ต่อยอดความรู้เนาะโดยการประยุกต์ใช้นะคะความรู้จากสาขาวิชาเอกออกมาเพื่อตอบโจทย์ทักษะต่างๆที่เฉพาะทางมากยิ่งขึ้น สำหรับ Minor นะคะก็จะมีอยู่ 6 กลุ่มด้วยกันค่ะประกอบด้วยกลุ่มที่ 1 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีล้ำสมัยก็จะประกอบด้วย Minor Semiconductor ความปลอดภัยทางไซเบอร์การเรียนรู้ของเครื่องและปัญญาประดิษฐ์การกำกับดูแลและจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์ กลุ่มที่2นะคะวิทยาศาสตร์ข้อมูลและการวิเคราะห์ก็จะมี Minor คณิตศาสตร์การเงินและวิทยาการประกันภัยค่ะ กลุ่มที่3ค่ะความยั่งยืนสิ่งแวดล้อมและความสงบสุขก็จะมี Minor ความเป็นกลางทางคาร์บอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางทะเลวิทยาศาสตร์การวิเคราะห์และเครื่องมือวิทยาศาสตร์เพื่อความยั่งยืนและนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ ถัดไปนะคะวิทยาศาสตร์ชีวภาพและสุขภาพก็จะมี Minor ชีวสารสนเทศชีววิทยาโมเลกุลเทคโนโลยีเซลล์และเนื้อเยื่อวิทยาศาสตร์สุขภาพและอาชีวอนามัยและความปลอดภัยค่ะ กลุ่มที่5ค่ะการสื่อสารและการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ค่ะก็จะประกอบด้วย Minor การสื่อสารวิทยาศาสตร์และวิทยาศาสตร์ศึกษาค่ะ กลุ่มที่6นะคะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการสร้างนวัตกรรมค่ะก็จะมี Minor อาหารฟังก์ชันและโภชนะเภสัชภัณฑ์และนวัตกรรมวิทยาศาสตร์และการวิเคราะห์ธุรกิจค่ะ สำหรับตัว Minor นะคะกลุ่มผู้เรียนนะคะก็จะมีได้หลากหลายกลุ่มนะคะกลุ่มที่1เนี่ยค่ะก็จะเป็นกลุ่มของนักศึกษารหัส69เป็นต้นไปค่ะกลุ่มนี้นะคะก็จะได้รับตัว Minor เนี่ยนะคะติดไว้ในทรานสคริปต์นะคะ คู่กับตัวสาขาวิชาเอกสำหรับน้องๆที่รหัส68ลงมานะคะคณะวิทยาศาสตร์ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะหรือผู้เรียนที่มาจากคณะอื่นๆนะคะก็สามารถลงเรียนรายวิชาที่ระบุไว้ในชุดวิชาโทได้ค่ะเราจะออกเป็น Certificate นะคะหรือเป็นประกาศนียบัตรนะรับรองการผ่าน ตัวชุดวิชาโทให้นะคะสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะกลุ่มของผู้เรียนผู้สนใจภายนอกนะคะศิษย์เก่านะคะก็สามารถเลือกลงรายวิชาที่ระบุไว้อยู่ในชุดวิชาโทได้เช่นกันก็จะได้รับเป็น Certificate รับรองเช่นกันค่ะก็ตัว Minor นะคะก็อย่างที่แจ้งว่าได้ออกแบบร่วมกับทาง หน่วยงานองค์กรภายนอกนะคะก็จะมีการออกแบบตัว outcome นะคะหรือตัวผลลัพธ์การเรียนรู้นะคะซึ่งเราก็จะรับรองนะคะทักษะตรงนั้นให้ด้วยค่ะ สำหรับนักศึกษาที่สนใจค่ะก็สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่เว็บไซต์ minor.sci.psu.ac.th ค่ะส่วนบุคคลภายนอกนะคะที่สนใจจะลงเรียนในรายวิชาที่เปิดอยู่ใน Minor นะคะก็สามารถติดตามข้อมูลนะคะการอัปเดต Minor ใหม่ๆนะได้เช่นกันค่ะที่เว็บไซต์ของ SlipX นะคะที่ slip.sci.psu.ac.th ค่ะ อยากจะเชิญชวนนะคะให้ทุกๆคนนะคะที่สนใจนะคะต่อยอดความรู้เข้ามาลงเรียนนะคะรายวิชาใน Minor ค่ะอาจจะลงเรียนทั้ง Minor นะคะเพื่อให้ได้รับ Certificate รับรองตัวชุดวิชาโทนะคะหรือเลือกลงในบางรายวิชาที่สนใจได้ค่ะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะทั้งนักศึกษาปัจจุบันและก็ศิษย์เก่ารวมถึงผู้สนใจทั่วไปด้วยค่ะ